ติดตั้งคาร์ซีท Chicco นะครับ รุ่น KidFit ติดได้ทั้งแบบเข็มขัดแล้วก็ ใช้ ISOFIX เหมาะสำหรับเด็กอายุ 4-12 ปี น้ำหนัก 15-50 กิโลกรัม แล้วก็ความสูง 97 เซนถึง 145 เซนนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นสีเทา มีที่วางแก้ว 2 อันนะครับ มีซ้ายมีขวา แล้วก็พวกนี้ครับสามารถ ถอดออกมาซักได้ จะมีตะขอเกี่ยวพวกนี้ ตรงนี้ที่เป็น ที่รัดสาย belt แล้วก็ตรงนี้มี ISOFIX เห็นไหมครับนี่ ถ้าข้างในไม่มี ISOFIX ก็ใช้รัดเข็มขัดได้ พวกนี้ถอดได้หมดเลย ผ้าพวกนี้ ถอดได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดู นี่ พวกนี้ล็อกออกมา แล้วก็เอาไปซัก แล้วก็มาใส่ได้ ใส่เข้าไป ครับแก้วน้ำตรงนี้สามารถ อันนี้แหละแบบพับเก็บเพื่อ ลดขนาดเวลาเราวางชิดๆกัน เพื่อแบบเพิ่มพื้นที่การนั่งได้กรณีแบบ เบาะมันแคบนะครับต้องการพื้นที่เพิ่มไม่ให้แบบที่เกี่ยวที่วางแก้วน้ำมันไปเกี่ยวดันกับขาของคนที่นั่งข้างๆน้อง แบบนี้เลย ทำมาจากยางนะตรงนี้ อันนี้ก็ สึกจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวยืด ISOFIX นี่ ผมกด ตรงนี้ไว้ มันจะดึงออกมาได้ถ้าเกิด เราจะใส่ ISOFIX เสร็จแล้วดึงปุ๊บมันก็จะแน่น นี่นะครับ ติดตั้งง่ายๆ ก็คือถ้ารถเรามี ISOFIX ก็ติด ISOFIX คู่กับเข็มขัดได้ทั้งสองอย่างเลย ผมกดตัวนี้นะ ดึงออกมาก่อน แล้วก็ ตัวนี้มีเขี้ยวนะครับเอาด้านตัวอักษรอ่าน Chicco เนี่ย เสียบช่อง ISOFIX แต่ผมแนะนำนะแบบ ให้เราหา ผ้ารองพวกนี้ เพราะบางทีมีเศษอาหารหล่นลงมาหรือว่าการเบาะเราเสียหาย เวลาใช้เป็นนานๆ แล้วก็เราต้อง ข้างบนเนี้ย ตัวหัวหมอนข้างบนนี้ให้เราอันนี้หน่อย ดันขึ้นนิดนึง เราสอดเข้าไป ฝั่งนี้เราใส่ ISOFIX เรียบร้อยแล้ว ฝั่งซ้ายใส่ เหลือฝั่งขวา ISOFIX ก็จะเป็นเหล็กเราก็ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตอนนี้ใส่สองข้างเรียบร้อย ให้เราดึงตรงนี้นะครับดึงรัดให้แน่น อันนี้ใช้จนขาดหมดแล้ว คุ้มจริงๆดึงตรงนี้ดึงให้แน่น คราวนี้เห็นไหม ตัวเบาะมันก็จะไม่เคลื่อนละ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่ง สามารถ ขอ เคลียร์ที่หน่อย ด้านหลังนะครับตรงนี้ สามารถยืดหดได้ ตามความสุขของน้อง นี่นะครับ ตอนนี้แน่นละคราวนี้ กรณีที่เราจะรัดเข็มขัด ให้เวลารัดเข็มขัดเนี่ยให้รัดผ่าน จุดสีส้มตรงนี้ ให้น้องนั่งเรียบร้อย รัดผ่านตรงนี้เลย อ้อมสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นขาน้องหน้าขา แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีที่ใส่นะครับใส่เข็มขัด ให้เรา ประคองเข็มขัดใส่เข้าไป ก็จะเป็นพอดีให้ตรงนี้เป็นแบบประมาณช่วงคอก็จะได้ไม่รัดคอนะครับ มันก็จะพอดีกับน้อง มันก็จะพอดีเลย แล้วก็ กลับสายให้ดี ให้มันไม่พันกัน นะติดตั้งเรียบร้อยแล้วติดทั้ง ISOFIX แล้วก็เราใส่ ISOFIX เสร็จ ให้เรารัดน้องอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นแบบ2ชั้น ส่วนถ้าบ้านไหนคันไหนไม่มี ISOFIX ก็รัดแบบนี้แค่เข็มขัดอย่างเดียวก็พอครับ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ4 ขวบขึ้นไป ก็ประมาณนี้ นะครับกับ Chicco ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจจะซื้อรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ไว้ใต้คลิปนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ